สวัสดีครับพี่น้องชาวนกเขาทุกท่านครับจะเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ ไม่ได้ลงหลายวันนะครับสำหรับเรื่อง ของส้าวนะครับส้าวต่อนกพร้อมกับหัวนะครับหัวส้าวหรือว่าจะเป็นส้าวเปล่านะครับตอนนี้นะครับของมาถึงแล้วนะครับแล้วก็พร้อมที่จะส่งนะครับหลายท่านที่ค้างกันอยู่ต้องขออภัยด้วยในความล่าช้านะครับเพราะว่า เกิดปัญหานิดหน่อยนะครับ ในเรื่องของ ตำหนินะครับ ตอนนี้ เรียบร้อยหมดแล้วครับตอนนี้พร้อมที่จะส่งนะครับล็อตนี้ทั้งหมด สิบประมาณสิบชุดนะครับ ประมาณสิบชุดนะครับมี คุณปีชานะครับ หรือว่าหลายท่านที่ติดตามกันอยู่นะครับก็คือ เพจของ บ่าว ทำคืนนะครับใครที่สนใจในเรื่องของ คืนต่อนกนะครับก็ลองติดตามเพจนี้ดูนะครับ ทางอำเภอไชยวานนะครับอุดรนะครับอันนี้เป็นสิบเมตรพร้อมหัวนะครับแล้วก็มี คุณสมพงษ์นะครับ ที่อำเภอมหาราชศรีอยุธยานะครับ ก็เป็นสิบเมตรพร้อมหัวเหมือนกันนะครับ แล้วก็มี คุณดุลยพงศ์นะครับที่ อำเภอบางบัวทองนนทบุรีนะครับเป็น สิบเมตรนะครับแล้วก็พร้อมหัวนะครับหัวตัวนี้ แล้วก็คุณสมพงษ์นะครับทางสัตหีบชลบุรีนะครับ อันนี้เป็นเฉพาะคันนะครับเฉพาะคันสิบเมตร แล้วก็มีคุณพรประจักษ์นะครับที่อำเภอวารินอุบลนะครับสิบเมตรแล้วก็พร้อมหัวนะครับเป็นสิบเมตรพร้อมหัว อีกหนึ่งชุด แล้วก็จะมี คุณพ่อสวัยนะครับคุณพ่อสวัยทางหล่มสักเพชรบูรณ์นะครับเอาเฉพาะคันนะครับคันแปดเมตร คันแปดเมตรมีนะครับแล้วก็มี ใครอีกนะครับ มีคุณ จันนะครับคุณจัน อำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่นะครับอันนี้แปดเมตรพร้อมหัวนะครับแปดเมตรพร้อมหัว แล้วก็มี คุณอัศวนันท์นะครับเป็นสิบสองเมตรนะครับ อันนี้สิบสองเมตรนะครับ คันสิบสองเมตร แล้วก็มีอีกอ ที่สั่งเฉพาะหัวนะครับ คุณสันสนีนะครับทางสมุทรปราการ และคุณ สุธรรมนะครับ สุธรรมทางกรุงเทพนะครับ อันนี้สองหัวนะครับ ส่งไปแล้วนะครับ แล้วก็คุณบรรทูลนะครับ อำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ อันนี้หนึ่งหัวส่งไปเรียบร้อย แล้วก็คุณฉลองอันโพนะครับ ทางอำเภอแวงน้อยขอนแก่นเรานี่แหละนะครับ เอาหนึ่งหัวส่งไปเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ยังมีงานเพนียดที่ค้างกันอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ทยอยส่งนะครับ ตอนนี้จะเหลือค้างที่เป็นงานเพนียดครับ ที่ยังไม่ได้ส่งเดี๋ยวจะส่งให้นะครับ มีบาง ใบทำเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ บางหลังก็กำลังขึ้นโครงขึ้น ตะข่ายกันอยู่นะครับ ใครที่สนใจนะครับ ตอนนี้ ส้าวต่อเพนียดนะครับ ใส่กับ เพนียดได้ทุกรุ่นนะครับ ใส่กับเพนียดได้ทุกรุ่นนะครับ เป็น แบบเกลียวนะครับ ตัวนี้ติดกับ ตัวนี้ติดกับคันนะครับ ตัวนี้ติดกับตัวเพนียดนะครับ เอาเฉพาะหัวก็ได้นะครับ หรือว่าเอาเฉพาะคัน หรือว่าคันพร้อมหัวก็ทักเข้ามาแล้วกันนะครับ ส่งทั่วประเทศนะครับ มีบางเขตที่จะต้องเพิ่มค่าขนส่งแค่นั้นเองนะครับ ส่วนมากก็ แต่ว่าก็ต้องแจ้งตรงนี้นะครับ เป็นแบบโอนนะครับ ยังไม่มีปลายทางนะครับ ยังไม่สะดวกในที่จะเก็บเงินปลายทางยังไง ท่านที่สะดวกก็โอนเข้ามาก็จะจัดส่งให้แบบนี้แหละนะ ถ้า ล่าช้าก็จะแจ้งให้ทราบนะครับ เอาเป็นว่าเจอกันใหม่นะครับ ในคลิปต่อไป คลิปนี้จะขออนุญาตประกอบหัวแล้วก็จะแพ็คส่งนะครับ ท่านที่ มีรายชื่ออยู่ตามที่ได้ แจ้งไว้ก็รอรับของนะครับ อาจจะช้าอาจจะเร็วขึ้นอยู่ขนส่งนะครับ เดี๋ยวจัดการให้ภายในวันนี้ให้เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ เจอกันใหม่ ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ